เสน่ห์รถบ้านวันนี้มาไกลนะครับมาจังหวัดนครราชสีมาอำเภอโชคชัยนะครับวันนี้ ได้มาส่งรถกับคุณน้ำตาลนะฮะเดี๋ยวชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ค่ะ ลุงนภาค่ะ
ลุงนภาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วรู้จักเสน่ห์รถบ้านได้ยังไงครับ
รู้ดูจากในเพจค่ะกดติดตามไว้
ครับ ติดตามเพจไว้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ออกง่ายไหมครับ
ออกง่ายค่ะ
ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากใช่ไหมครับ
ค่ะ
จัดไฟแนนซ์กี่วันผ่านครับ
จะ ประมาณสามสี่วันนะคะผ่าน
สามสี่วันเพราะเราอยู่ไกล
ค่ะ ค่ะ
ฮะแล้วก็เสน่ห์รถบ้านส่งมอบรถถึงที่จัดไฟแนนซ์ถึงบ้านจริงไหมครับ
จริงค่ะ
ฮะ confirm ให้ผมหน่อยครับเสน่ห์รถบ้านส่งรถถึงที่จัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้าน
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับวันนี้ ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ